มันตัวให้มืออนพาไปสนามอีกแล้วสินใจมันเสาแล้วมันตัวแล้วนะพอมันเสาปั๊บแล้วมันตัวให้มืออนพาไปสนามรถคิดตัวร้ายสินใจอย่าห้องแบบนี้ไหมห้องแบบนี้ก็จะไปสนามรถแล้วเห็นบ่กมันตัว มันตัวเจ้าของไอเจ้าของพาไปสนามโอ้เห็นตัวอะไรสินไซหลังจากทำน้ำแล้วทำน้ำแล้วเข้ามุมนี้เนี่ยมันโอ้เห็นแล้วกิดตัวนะสินไซนี่นะวันเสาร์เป็นเ e a สามเกณ์เบืกองลันเสาร์เราเป็นเฮดแล้วนะสินใจนี่เอาเอาเข้าไปเอาตัวเจ้าของอยู่นี่เลยเอาตัวไปเงา แปดบักดีๆมื้อนี้เอาตัวกันเข้าไปสนใจไทยโคนยูเด้อเจ้า